ระวังต่อนะเอา ครับผม เฮ้ย บีบแต่นะบีบแต่นะบีบแต่นะ เอ้ย อาจารย์ฟังไป บีบแต่นะ เออ นี่นี่เอาไปเอา นี่ นี่ พาจารย์ป่องมาถึงพี่น้องครับรถเกี่ยวเขาจารย์ป่องทีมงานฝนเกี่ยวถาแล้วแม่นว่าอาจารย์ ขึ้นได้บ่เนี่ยขึ้นได้บ่เนี่ย
เอาไปจอด
ไอ้ มาแล้วพี่น้องครับมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์ครับผมเฮ้ยแจ๋วแจ๋ว สวัสดีครับอาจารย์ป่องครับผมเออ
สวัสดีครับ มาหอดรถแล้วครับมื้อนี้
พี่น้องครับมาหอดรถแล้วพี่น้องครับผมมาถึงเมืองกะจิ
เริ่มเลยแล้วครับ
อ่ามาเบิ่งรถนะครับผมเมื่อนี้มาเกี่ยวเขาหน้าไปก่อนหน้าพญายศรีบ่
แม่นครับ
อืม ครับผม
เริ่มครับบัดนี้
พี่น้องครับนี่ครับของแท้เลยอาจารย์ป่องเฮา มาคักเสร็จอาจารย์เนาะ นะครับผมเบิ่งเหลียวเบิ่งหน้าเอ็นเบิ่งหน้า เอฟ ซี นี่ นะครับพี่น้องครับนี่แหละครับบรรยากาศของการไถนาเกี่ยวข้าว
ครับ
ว่าเกี่ยวเขาเกี่ยวเขารถเกี่ยวเขา
ครับ
พังนาเขาเอินรถยังรถตรงบ่
รถกระสอบครับ
รถกระสอบ
แม่น
อื
ทางพุ่นเอิ้นรถอุ้ม
ม ครับผมรถถุงครับผมป้าครับเป็นรีบอพี่เพื่อนผมเป็นเรื่องบ่เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
อ่า
มันจะเลื่อมหรือบ่
ตักต้อง
เฮ้
ต้องทวดมันต้องขึ้นไปน้ำเฮ็ดไปน้ำเรื่อยๆแม่น
ถ้วยมันต้องเฮ็ดได้เรื่อยๆ เฮ็ดเรื่อยๆเรื่อยๆก็อยู่นี่
เรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ทีมอันนี้ทีมทีมทีมกระสอบป่ะครับนี่
เออ อันดับแรกก็สตาร์ทรถซะก่อน ทีมเวิร์คครับทีมเวิร์ค
เออทีมเวิร์กทีมคุ้มสอบ
ครับผม
ครับผมฮะนั่นน่ะแต่ดังป่ะนี่
ดัง
เอาลองบีบพักเบิ้งเลยนะ
บีบแต่วะ
โอ้ยบ่ระเบิดบ่ อีเอาเลยฮะนี่ เออเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ยเดี๋ยวมันคือสองเสียงเอาไหม นี่พร้อมแล้วนะครับพร้อมหรือยังหากท่านพร้อมแล้วมาดูบีบแต่บีบแต่มาดูกัน นี่ อ่าพี่น้องครับ สุดยอดเลยนะครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วหลุดไปกินก้าเขาแล้ว โอ้โหนี่โอ้โห อาจารย์ปองเดฟอาจารย์ปองดีครับผมเอาเฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้แก้วแก้ว เออนะครับพี่น้องครับ และนี่คือ ความสามารถของอาจารย์ป่องนะครับที่เขาทำได้นะครับ เขากำลังที่จะเข้าไปเกี่ยวข้าวไห่นี้แล้ว เฮ้ยจมระบาดนี่ เป็นยังอาจารย์ เอาเลยฮะไปแล้วครับ เอ้ย เอาแล้วครับมาถึงก็ลุยงานเลยนะครับ ไปจานไป ไปจานไป อ่า เอาละครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ โอ้บุคคลผู้มากความสามารถพี่น้องรถไถกับเกตครับเป็นรถเกตกับครับเป็นรถแมคโครกับครับเป็น นะครับ นะครับผมรถแมคโครครับเป็นนะครับผมสุดยอดหลาย นะครับพี่น้องครับและนี่คือความสามารถของอาจารย์ป่อง นะครับพี่น้องเนาะฝากช่องเฮียกระบือด้วยครับผม
ครับผม
พี่โจครับห้องพักสบายดีสีเมืองใหม่
ครับ
สบายดีห้องพักเนาะมายำไดกับพักสลีสวดพี่โจครับพี่น้องครับห้องพักสบายดีสีหนึ่งในทีมงานพี่จอนนี่มือปราบครับผม
ครับ ครับ
อันนี้ไฟทีมไก่ทีมมวยเหรอครับสวัสดีครับผม
<laughs>
<laughs> ทีมนักแสดงนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเบิ่งอาจารย์ป่องครับพี่น้องครับสมกับเพิ่นอยากกลับมาบ้านเนาะพี่โจเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นกลับมาบ้านเพิ่นกะอ่ะมาเฮ็ดเวียกเพิ่นเฉพาะหน้านี่รู้สึกว่ามารอบนี้สิได้เกี่ยวเขาบ่โดนดอกเนาะเพราะว่าเวลาบ่บ่บ่เดือนดอกประมาณเดือนนี่แหละ
ประมาณ ยี่สิบห้ามื้อครับ
ท่าน สหามือกันแล้วเนาะพี่โจเนาะ
ครับ
ครับผมอื
เพราะว่าเพิ่นรถรถเพิ่นสองคันครับเดี๋ยวนี้
ม ครับ รถสองคันเกียร์เดียวเดียว
แม่น ครับแล้วเร็วอยู่
อืม เสียป่องพี่น้องครับผมเบิ่งครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วถอยมาแล้ว โอ้ยอยากย่างไปหาอยู่ที่บ้านไก่พวกพี่น้องเอ้ยย่านเมื่อย นะครับ อืม โอ้โห ตอนนี้เฮียป่องกำลังที่จะลุยลายโดลายมานะครับ อ่าฮะ อ่าสู้จัดป่องสู้สู้บักละ ไหนมาแล้วสู้ไปสู้ไปโอ้พี่น้องครับไก่เตือครับผมถ้าสิย่างไปหาคือจะบ่ไหวแล้วครับพี่น้องครับเบาหวานจะขึ้นครับผมโอ้โห มาแล้วมาแล้วเฮียป่องเรามาแล้วเก็บขอบนะครับผม อือหือ นี่เฮียป่องเรามาแล้วนะครับ กำลังที่จะมุ่งหน้าโอ้ยมุ่งหน้านะครับผม มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมอไซค์มาแล้วสามคันมาแล้ว <laughs> เออ นะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เจ๊ป่องเรามาถึงบ้านก็ทำเวียกเลยนะครับ ให้พี่น้องเป็นกำลังใจเจ๊ป่องนะพี่น้องเด้อ
โอ้โหผม
สวัสดีครับผมครับ เออโอ้สุดยอด ระวังต่อนะเอา ครับผม เอ้ย ติดแต่นะติดแต่นะติดแต่นะ เอ้ย อาจารย์ฟังไป เออพี่น้องครับเบิ้งครับผม น่าเป็นขักเนาะ เออ เออ ถอยพี่น้องถอย นี่ ไปพี่น้องไปแล้ว สุดยอดพี่น้องครับโอ้โห จารป่องเฮา โอ้ ทั้งนี้ทั้งนี้ทีมเป็กบ่ครับเนี่ย
ครับเป็กตลอดครับตลอด
โอ้โหพี่น้องครับ
ทีมถุงครับทีมถุง
<laughs> ทีมถุงครับผม
ตรวจครับตรวจตรวจ
อะไรล่ะพี่น้องครับหอดหอดย่ำบ้านเฮาเกี่ยวเข่าวัยรุ่นบ้านเฮา
ตรวจ ไว้
ครับ ครับวัยรุ่นทีมเฮาก็จะมาตุ้มโฮมกันพี่น้องครับลิ้นเหล่าขาวแพงเหล่ายกกระสอบเข่าซะกันนะพี่น้องเนาะและนี่คือวิถีความเป็นอีสานบ้านเฮาความเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่เฮาชาวอีสานได้ดำรงกันไว้หอดย่ามเกี่ยวกับกระล่องแขกเกี่ยวเข่าพี่น้องเอ้ยนะครับมีเหล่าโทเหล่าไหมีเหล่าขาวกับว่าตุ่มโฮมกันกินน้ำกันซอยกันแบกเข่าครับผมแต่กี่ฟาดเข่าพี่น้องครับกวนสิแล้วโอ้ยเบิดเหล่านี่หลายเติบนะครับผมนะฮะและนี่คือนะครับความเป็นลูกอีสานขนานแท้ของบ้านเฮานะครับผมนะฮะฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้สักกันพี่น้องเด้อนะครับผม เออ ครับ สุดยอดเนาะ ไปแล้วไปแล้ว ไม่อย่างละบาทนี่ สวัสดีครับ พี่น้องโอ้งาไม่งาไม่ฟาดกล้องคอยอยู่น้อง โอ้ยไอ้หัวเนี่ยเหรอ คอยในตัวคอยในวิทย์อะไรแต่ว่าพุ่งข่อยมันบ่วิทย์ ตามพุ่งข่อยเมื่อกี้นี่ กล้องก็จะฟาดกล้องเอ้ยเอาเอาเอามามากันนี่น้องครับผมส่วนเมืองเชียร์ปังพี่น้อง พี่น้องครับและนี่คือผู้คุมสอบครับผมนะครับเสียจ้อยมิตรซอยม้อยครับผม <laughs> ครูบัด
สอบอาจารย์ป่องครับ
ครูบัดดี้อาจารย์ปองพี่น้องครับผมนี่ผู้คุมสอบครับผมนักเรียนสอบหลายบ่ครับปีนี้ครับนักเรียนมาสอบหลายบ่ครับ
หลายหลายครับหลายเต็มเลยครับทีมงาน
หลายครับผมเนาะหลายธง <laughs> นะครับผมสายห้าด้วยพี่น้องนี่ครับผมนะครับผู้คุมสอบครับผมเต็มหลับไปเต็มหลับไป เออ เออ อ่า สุดยอด ผู้ตรงสอบกับตรงไปน้ำพี่น้องครับมัดไปพร้อมครับพี่น้องครับผม นะฮะ โอ้สุดยอดจนปองแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว อืมพี่น้องครับผม ยกมือนะยกมือนะ นี่นี่ จ้า เออ นะครับ ก็ตรงสอบกับตรงไปพี่น้องครับผม
ธรรมดาเลยครับ
ครับ
ว่าสิครับได้เป็นพนักงานคุมสอบอยู่สองปีนะครับ
โอ้พี่ปองนี่
แม่นครับ
ว่าสิขับรถได้เป็นพนักงานคุมสอบที่สองปี
แม่นครับ ว่าสิได้บายเลยครับว่าเขาสิคัดให้นี่ครับ
อ๋อ
ของจริงแล้วอาจารย์ป่องนี่
ครับ
ว่าสิ
ครับ
เรา ซ่อมกันเป็นนะครับนี่
เออสองก็เป็น
แม่น
โอ้
อาการรถนี่จักเบิดครับนี่
ครับผม
รถเกี่ยวนี่
เออครับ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 พี่น้องครับผม สุดยอดหลายจานป่องครับ เก่งเก่งพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วพี่น้องครับผมโอ้โห ยอดเลยพี่น้องครับ มาแบกเขามาแบกเขา ครับผม พี่น้องครับและนี่คือ ความเป็นเลือดอีสานขนานแท้ของอาจารย์ป่องครับพี่น้องครับอาจารย์
ครับ
เก่งอีหลีบักหลาไอ้สิได้เมื่อได้หามันมันทางไกลเยิน
ครับ
เออมันทางไกลเยินเดินมาบ่ท่านเคืองทางไกลเยินเดินมาบ่ท่านเคืองบ่ท่านหึงละไทยอยู่ข้างหน้าบ่ท่านได้เครื่องทางเอามาเต้นลงต่ำแต่บ้านโอ้เขาสู้
โอ้ย ต่อเพื่อนมันสูงกว่า
เอาฝากบอก เอฟ ซี
นะ
สมมติเห็นกันเดือนหนึงก็สั่นบอกพี่น้องอืม
เอฟซี ครับผมที่ได้มาเกี่ยวเขาเดือนหนึ่งครับที่บ่ได้เห็นกันในช่องพี่เสียงเพียวดนครับ
ครับผม อืม ครับผมหันมีหน้าใดไอ้เค้กเขาขอบ่ได้ไอ้บ่ถือไอ้โทรมาหาเด้อ
ครับเดี๋ยวที่บอกครับ
คือจังสูตรเมนูกันไก่กันนั่น
กันไก่
เออกันไก่ว่าเป็นไอ้โทรมาหาเด้อพี่เดี๋ยวข้อได้ล่ะ
เอา อันรับกับอันดับแรกกับซับไก่ก่อนแล้ว
อันรับ อันรับแรกบ่
อันดับแรกกับซับไก่ ใส่ไปเลย
เออนะครับผม เวลากาสูๆอย่าลืมงวดก้อนน่ะแหลกปั่นเทสทานถ้าขี้มปิดหนา
รอบนี้
ปิดหนาแล้วก็บ่ต้องไปบ่ต้องไปหาเงินยากปล้นธนาคาร
อัน
ธนาคารเขาเขาไปขาย
โอ้
เออ
ข้าจำบ่ต้องยาก
ใช่ไหม
อยู่ทั้งรถนี่เด้
ดักกระโดดบ่ <laughs> เออ
บ่อัน เฮาบ่เป็นคนแนวนั้น
เออเขาต้องสัตว์ซื้อซื้อสารเพิ่น
ครับ
ถ้าสองสองกับพ่อเนาะตัวให้เนาะ
โอ้ยข้าจะกระถอยรถมาใส่รถเสร็จครับ
ครับผม อืมนะครับพี่น้องครับเอาคงเสียมลาพาจากแฟนครับแค่เพียงเท่านี้ไอ้ต้องเดินทางต่อพี่น้องครับเมื่อบานเท่า
ครับ ครับไอ้กะดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อ
บางลากับเบื้องแง่งสุขาเจ้าของเด้ออืมยี่ห้อไร
ครับผม ครับ
ดูแลเจ้าของผู้นี
บ่เอาไข่มาใส่ซื่อๆ
่ โอ้ยปอบเลย เอาสู้ๆมาจ่ายเมื่อได้เด้อครับดูฝากดูแลพวกนี้ยังมาแรงมากเนี่ยบ่เห็นยังนี่ร้อยไปเที่ยวข้าวเกะ
ครับ
มี
ไปตลอด
มีผู้หนึ่ง
เมื่อสามมือก้อนเนี่ยพ่อพาไปขาของไอ้เซอร์บอสามสมองเหงื่อเต็มตัวเลยพอเราถามจัดปองปาดจะคือขาของโดนแถวว่าสันอันเออพอเจ้าขาของแล้วปากคนเหงื่อไหลมันเป็นขาของกัน แลนอ้อมเตียงคือเตียงบ่ได้ สามสมองแล้วบ่ได้ขาหอดของกันยังวะ
อ่ามาขายอยู่พี่วะนี่
อืมอืมครับผม
มีมีผู้หนึ่งเราถ่าเจ้าเราใส่เอียนถ่าเจ้าอยู่ตอนนี้บ่กินเลยว่าซั่นคันเจ้าบ่มาว่าซั่นจื้อได้บ่จื้อได้บ่
โอ้ใส่เอียน เอ อ ครับผม
ครับ
นะฮะ ครับผมได้จัดปองเด้อ
ครับ
ดูแลสุขภาพ
ครับ
อ่ะไปแข่งงาน
ถ้าแต่ผมไปเฮ็ดงานต่อกันนะครับ
ครับผม
ครับ
ผู้คุมสอบครับนี่
ครับผู้คุมสอบครับ
<laughs> สายห้าพี่น้องครับนาจอยแล้วสายห้านี่ครับผมเออไปแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยอ่ะสู้ๆนะบักหลาเด้อ หันหน้ามาถ่ายดูจังหวะได้พี่น้องเบิ้งได้นี่ขึ้นรถก่อน เออ เออบีบยืนบีบแต่ต่อดอกเด้อแปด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  หันหน้ามาหันหน้ามาเนี่ย หนึ่ง สองสาม
ไปจูดหนังบังไฟ เอาละ
เอา เฮ้ยสตาร์ทรถมานี่ไปบักละ พี่น้องครับอืม เออ เออ นี่นี่เอาเอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก ไปไปแม่ย่านางนี่นี่เอาอีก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  แต่แต่สองเสียง <laughs> สาม สองหนึ่งไป บายบาย พี่น้องครับไปแล้วครับ โอ้
เฮ็ดเป็นคนแม่กัน
ครับพ่อ
เก่ง
มาเก่งเนาะพ่อเนาะ
เก่งเก่ง
อืม เฮ็ดเป็นเบิดเนาะ
เออเขาเนี่ยฝีมือเหมือนกันไปไปไปกินอาหารมาเป็นไรเขาโรงเรียนเลย
ครับพ่อ
เออ เป็นหน่อยๆบ่พวก
ครับผม ไปแล้วไปแล้ว ผมก็อยากเดินทางกลับบ้านนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามนะครับ พอกันไม่ผลมือเตะบอลทีมงานสิเป็นมือใดคอยติดตามกันแล้วลองว่าประตูอาจารย์ปองเต็มที่แน่นอนเพราะเราออกกำลังกายในการขับรถผมนี่ที่กองหนาสิเป็นจังใด อยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับ
แข็งแรง
เมื่อได้อันพี่โจ
ครับผม
ฝากดูแลพี่ป่องเลยนะ
ครับ
ถ้ามีถ้ามีอะไรพี่ป่องเคลื่อนไหวถ่ายวิดีโอตรงนี้ส่งให้หน่อยเด้อ
ครับได้ครับได้ครับ
ครับอาจารย์เพื่อนนะครับเด้อ
ครับครับ
เดี๋ยวโทร
ฝากผู้คุมสอบดูแลอย่าให้เรากินเหล้าไหล
เดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรหาผู้คุมสอบก็ได้
ครับครับ
เออ
ครับคนอยู่ร่วมกัน
ครับ
อยู่กับผมเนี่ยกันใช้คู่มือเด้
ครับครับครับผมครับ
<laughs> อ่าโอเคครับเป็นห่วงครับผมบ๊ายบายครับไปเข้าเด้อพี่น้องครับไปแล้วครับพี่น้องครับคุณเป็นอาจารย์ป่องครับพี่น้องครับ ไอ้เมื่อเด้อหำเด้อบักลาเอ้ย แล้วเราจังมาพอกันเฮ้าเมื่อใดสิแล้วก็บ้าป้าสิผู้จัดการลงมาครับเด้ออ่าบ่ลงมาหน่อยไอ้เมื่อย เออ จอดเพิ่งไหมจอดเพิ่งมานะ จอดลงเพิ่นเนี่ย
แล้วก็เดี่ยวเดี่ยวมากกันนะ
ไอ้คนเดียวมาก่อนนี่ นี่นี่ บีบแต่เลย เออ นี่นี่เอาไปเฮ้า นี่ <laughs> นี่ <laughs> บ๊ายบ๊ายบาย อ่าไปบ๊ายบายสวัสดีครับเราสวัสดีครับ
บ๊ายบาย อย่าหายอย่าหาย
บ๊ายบาย บีบแต่บีบแต่บีบแต่ นี่นี่นี่ <laughs> บ๊ายบายพี่น้องครับสวัสดีครับเมืองดอกบางงามแม่น้ำสองสีมีปลาแสบหลายหาดทรายแกงหินถิ่นไทยนักปราชญ์ถ้วยราชไฟทำงามลำเทียนพรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์สบายดีก็ทูสกลนครบานเฮาจ้า